นายทำอะไรทำไมนายทำอย่างนั้นเดี๋ยวหลับปลาไม่ใส่เลยเอ้ยขนมเขานี่เ,เตะทิ้งซะเลยนี่เนี่ยเอาไปเอ,เอาไปกินซะเฮ้ยเกอร์แฟนตบหน้าทิงกี้วิงกี้หน้าหัน สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พลอัมอน์บอลนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกมฟรายเดย g ในฟังกิน VS กับ s ลเ e นตีทับบีสนะครับ อ่ะก็เป็นอีกหนึ่งมดนะฮะที่น้องๆหลายๆคนน่าจะชอบกันนะฮะด้วยความน่าตื่นเต้นเร้าใจของตัวเซเลนดี้ทัมบี้กันอยู่แล้วใช่ไหมอันนี้มาเอ็กกับ Friday ฟรายเดย์ได้ังกินอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งแต่ก่อนนี้เคยมีมดประมาณนี้มาแล้วนะแต่ว่าครั้งนี้มาแบบเต็มอิ่มกันเลยนะฮะซึ่งประกอบไปด้วยหลายเพลงเลยนะแล้วก็มีเกมโอเวอร์แอนิเมชันใหม่ๆด้วยนะครับก็ยังไงเดี๋ยวมดนี้เดี๋ยวพี่จะมาเล่นให้ดูแล้วก็เก็บให้ครบแทบทุกอย่างเลยนะฮะมาเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าม เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่นะฮะแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกดซับกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดอัปเดตใหม่ๆตอนที่พีลงนะครับเอ้ยทุกคนดูดิครับแค่หน้าจอตรงนี้ก็หลอนสุดๆแล้วเนะไม่เข้ากับเพลงเลยเพลงอินโทรนี่อย่างน่ารักเลยเนะมาเดี๋ยวเราไปที่สตอรี่หมดกันเลยครับเฮ้ยทุกคนมันมีวิกทีกับวิกเอลแล้วดูด้านซ้ายนี่อย่างหลอนเลยโอ้โอ้ยน้องใจเย็นลูก เออเดี๋ยวเราไปเล่นกันที่วิกทีนก่อนนะครับเดี๋ยวนะหน้าเหมือนลุงข้างบ้านเลยวะเจ้าตัวม่วงมาเอ้ยแอนิเมชันอย่างเจ๋งเอ้ยนายทำอะไรทำไมนายทำอย่างงั้นเดี๋ยวหลับตาไม่ใส่เลยหหายตัวอย่างเจ๋งเอ้ยขนมเขานี่ เตะทิ้งซะเลยนี่เนี่ยเอาไปเอาไปกินซะเฮ้ย g i r l ์ตบหน้าทิงกี้วิงกี้หน้าหันเฮ้ยแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอเห็นทันป่ะทุกคนอย่างฮะเฮ้ยเงาอย่างเจ๋งหมอกควันเฮ้ยทำดีนะเก r ร์ r i น n ถือตะเกียงไฟด้วยเฮ้ยพี่ว่าอันนี้เขาทำดีมาก

ออแต่เสียงน้องก็ปบาดใจไปหน่อยเออมาเออยี๊ดใหญ่เลยเอ้ยใบเ,เฟนไม่เคยกลัวใครเลย tiếng <laughs> ôi ờ. bắt tâm đấy chơi đây chơi đây à เพลงแรกก็จบลงแล้วนะวิเอสกือบทิงกี้วิงกี้ใช่ไหมวิกทีเอยเพลงที่สองนะฮะคลิปปี้เจ้าตัวประหลาดเออเย เออหนูไม่เสียงนึกถึงสกายะ อย่าทำอะไรพวกเราเลยเรามาอยู่ที่นี่กันได้ยังไงในเกิร์ฟนหลอนกันเอยแต่พี่ชอบเลยพี่ว่าเขาทำดีมากทั้งเพลงทั้งภาพเลย เหมือนเดิมนะครับพวกอิสตอ์เพวกฉากตายพวกเพลงรับอะไรอยู่ที่ท้ายคลิปนะครับเออเพลงที่สองจบลงแล้วเข้าใจทํามากเลยทำไมกันไม่ทนแล้วนะอู้ บอยเฟนดูตื่นเต้นกับการตาแดงของน้องเอ้ยมาแล้วนะการที่ตาแดงคือการเอาจริงใช่ไหมสำหรับไฟเดนได้ฟังกินมาเลยเลยวิงกี้วิงกี้เพลงสุดท้ายใช่ไหมชื่อเพลงช็อคนะครับฮ่ฮ่เดี๋ยวไงโกเดี๋ยว่เฮ้ยเลื่อนรถด้วยเอาอ่ะเอ้ยกดลูกศรสีขาวเป็นจัมสแกร์นะครับ โอ้โหเลือดลดเยอะอย่างเนี้ยแล้วกดสีขาวมันขึ ok ้นว่าเรากดพลาดอะถ้ากดสีขาวเนี่ยโอ้จะกดลูกศร กดสีขาวๆเฉยเลยลูสอนซ่าๆนะมาแป๊บเอ้ยเอาว่ะ ไงเอ้ยเข้าใจทำนะเออเจ๋งดีวิงนั้นปลดล็อกหรือ,อยังเรามาดูกันดีเอ้ยปลดล็อกแล้วนะฮะ VL นี่แน่นโดนนะฮะ VS กับลาล่า่ะลุยจัมส์แกร์ดยชื่อเพลงลาล่าลาล่า,าเราทำไมเป็นอย่างงั้นไปนแล้ววะยังหล่นดูดิ What the freak Ơ, mê không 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 ดูด้วกกางแขนดูไปดูมาก็หลอนนวเนี่ยเหมือนตัวมแมลงเลยอิอ อแต่มันนี้บางช่วงลูกศรยังไม่ค่อยตรงกับเพลงเท่าไหร่นะฮะบางช่วงนะเออมา วิกวีเอสกับลาลาก็จบแต่เพยงนท่านี้นะฮะเอ้ส่วนนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะใส่ให้ดูนะครับเวลาก,กดพวกลูกศรข,ขาวๆเป็นยังไงนะฮะนี่นะฮะมันก็จะมีจัมส์สแกร์ถ้ากดโดนตอนเลือดน้อยนี่ตายได้เลยนะนี่เออต่อจากนี้ภาพจะออกลอนๆเลยนะครับถ้าใครไม่ชอบดูก็อย่าดูนะฮะขอเตือนไว้ก่อนนะครับแอบถ้าพร้อมแล้วไปดูภาพจัมป์สแกร์ที่เขาใส่กันได้เลยครับ เราเริ่มมนด้วยเดดปูนะฮะเดดพูแล้วก็กลิชนะครับแล้วก็ลานล่าอย่างหลอนแล้วก็ตาล่าอีกอันนึงนะฮะหลอนจัดอันนี้แล้วก็เทเลเดสนะฮะอันนี้น่ากลัวมากแล้วก็ทิงกี้หนึ่งแล้วก็ทิงกี้สองนะครับแล้วก็ทิงกี้สามโฮโฮโฮ เอาละครับก็จบแต่พีงเท่านี้นะครับสำหรับ MOD Friday Night Funkin VS แ l บเซ y t ี b b y อีกเวอร์ชันหนึ่งนะฮะถ้าเกิดใครยังไม่เคยดูเวอร์ชั่นแรกที่พี่เคยเล่นตัวเดโมไปแล้วที่มีการกดถึง8ปุ่มก็เดี๋ยวพี่ใส่ลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปให้ด้วยนะฮะขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการรับชมคลิปพี่พนอมอบอลน,นะสำหรับพี่พี่มองว่า MoD นี้เขาทำได้ดีมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นตัวแอนิเมชันแล้วก็ตัวเพลงนะ ทำได้ดีมากเลยเฮ้ยชอบจริงๆมีทั้งสู้กับทิงกี้วิงกี้แล้วก็สู้กับลาลาด้วยนะเอ้ยเข้าใจทำมากเอาละอย่าลืมให้กำลังใจพี่ด้วยการกดไลค์ให้กับคลิปนี้นะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกดซับกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดอัปเดตใหม่ๆต่อที่พี่ลงนะฮะสำหรับคลิปนี้พี่พลออมอนบอลขอลาไปก่อนครับทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะแล้วเจอกันที่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ